รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
TwinFlame ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ และ เมืองไทยประกันภัย เดอะมอลล์กรุ๊ปผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าจุฬาเฮิร์บ
เสียดายที่เป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะให้ต่อยมวยแล้ว
จะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะยากเท่าไร จะขอสู้ด้วยหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นจะตายช่างมันจะไม่ยอมแพ้ ต้องทุกข์ต้องทนทุกสิ่ง ชีวิตมันคือความจริงใช่ฝัน รอจนวันนั้นเป็นของเรา
เอ็งรู้ไหมว่าคู่ชกไฟหน้าของนางน้องขิง ไอ้โบ้มันจะเอาใครมา
รู้ครับป๋า เป็นนักมวยจากค่ายสำราญยิมครับ
เที่ยวนี้จะได้ถอนทุนกันแล้วเว้ย
ป๋าทรงนี่ กะจะล้มพี่ขิงให้ได้เลยหรือยังไง ไม่รู้เป็นโปรโมเตอร์แบบไหนกันเนี่ย
เฮียสงสร้างไอ้ขิงก็จริง แต่เฮียแกเนี่ยเปิดโต๊ะพนันด้วยไอ้ขิงชนะแกก็ได้ถ้าไอ้ขิงแพ้แกได้มากกว่าเรียกว่าได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลย คราวที่แล้วพลิกล็อก เฮียคงโดนเยอะ
แล้ว แบบนี้เราจะทำยังไงกันดีอะครับ ไอ้ใหญ่นักมวยคนที่ว่าเนี่ยน้าพอจะรู้จักไหมครับ
การทำค่ายมวยเนี่ย ก็ไม่ได้ใช่ว่าจะรู้จักนักมวยทุกคนทุกค่ายเสมอไปนะ
เราก็ ไม่รู้มีคลิปที่เขาขึ้นชกด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวผมลองหาดู ชื่ออะไรนะนะ
เชอรี่สำราญยิม
สำราญ ยิม
นี่ไอ้หมาน เรื่องอาหารการกินของไอ้ขิงอะสรุปแล้วใครเป็นคนทำ
อาหารอะไรครับครู
อ๋อ แบบนี้ต้องดูแลเรื่องอาหารการกินของไอ้ขิง เป็นอย่างดี
ถ้าเป็นเรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการเองครับ ไอ้เรื่องคลิปเนี่ยเดี๋ยวไว้ที่หลังก็ได้ เรื่องอาหารนะครับ ผมทำได้แน่นอนมันเป็นทางถนัดของผมเลยครับ เดี๋ยวยังไงผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับครู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
ดูมันกระตือรือร้นอยู่นะ
คงหวังดีอ่ะ
อืม
อ้าวพี่กฤษณเดช ขิงไม่อยู่นะคะ
พี่ไม่ได้มาหาน้องขิง
เชอร์เบตก็ไม่อยู่เหมือนกันค่ะ
นี่มาโชว์ผงเชอร์เบตอะไรไม่ได้มาหาเชอร์เบตเหมือนกัน
เอ้าแล้วมาทำไม
นี่ ก็มาหาน้องนิดนี่ไง ใช่
มีอะไรเหรอคะ
ทำไมถามเยอะแยะจังเลยจะชวนไปช้อปปิ้งไปซื้อของกันหน่อย
นิดไปไม่ได้ค่ะนิดต้องเฝ้าร้าน
เฝ้าร้าน มีใครให้เฝ้าไหมเนี่ยฮะ ไม่เห็นมีเลยไปเร็ว
ต้องเฝ้า
ไปเถอะ ยังไงวันนี้ลูกค้าที่ร้านมันก็น้อยอยู่แล้ว
แต่ นิดไม่ได้อยาก
ก็เช็ดชู่ในห้องน้ำมันหมดอ่ะพี่จะฝากซื้อด้วย ไปเถอะ
ชักช้าจริงๆวุ่นวายวุ่นวายไปไปไปเร็วเร็วเร็ว เอ๊น้องนิด สิ่งที่น้องขิงต้องการที่สุดก็คือโปรตีน เอามาให้หมดเลยโปรตีนเนี่ย
โยเกิร์ต
ฮะมาโยเกิร์ตโอเค เฮ้ยนมถั่วเหลืองพี่ว่าก็ดีนะ เสริมสร้างกล้ามเนื้อ
อันนี้อ่ะ
อันนี้ดีกว่าน้ำตาลน้อย
เอาไปสองอันเลยได้ไหมอยากกินอ่ะ
งั้นห้ามขิงกินนะกินเองแล้วกันอันเนี้ย
ไป
นี่น้องนิด เราต้องเอามะเขือเทศไปด้วยมีสารไลโคปินเป็นประโยชน์ต่อร่างกายนักกีฬา
ความรู้แน่นจริงเลย
แน่นอน เนี่ยเห็นไหม นี่ผักใบเขียวก็ไปเยอะๆเลย มีประโยชน์ทั้งนั้น เอาไปให้หมด
เดี๋ยวเยอะขนาดนี้จะกินยังไงหมดเนี่ย
เดี๋ยวพี่จัดให้ วันนี้เราได้ของดีๆทั้งนั้นเลยนะน้องนิด ช้าก่อนน้องนิด โปรตีนเรามีแล้วผักเราก็มีแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะวิตามินจากผลไม้
อีกเหรอ
แอปเปิลแดงแน่นอน แอปเปิลเขียว
ขิงจุกตายพอดีเนี่ย
เชื่อพี่เชื่อพี่ พี่เรียนมาแล้ว
อันนี้กินไม่ได้ของแกรอก่อน
มาแล้วครับเมนูพิเศษสำหรับน้องขิงโดยเฉพาะ
ขิงไม่ใช่วัวควายนะจะให้กินแต่ผักกินแต่หญ้าแบบนี้อ่ะ
นี่ไอ้ขิง ถ้าเอ็งไม่อยากกลัวโดนต่อยจนเป็นงัวเป็นควายนะเอ็งก็ต้องกิน
นี่เป็นแค่ออเดิร์ฟเองนะน้องขิงประเดี๋ยวจานโปรตีนเมนูหลักจะตามมา ตอนนี้เอาน้ำผลไม้ไปก่อน
กินแบบนี้ทุกวันขิงตายแน่ อย่าหวังเลยว่าจะมีแรงขึ้นชกอ่ะ
นี่ขิง คู่ต่อสู้ของเอ็งคนเนี้ย รูปร่างมันเพียวลมสมส่วน แถมหมัดยังหนักอีก เพราะฉะนั้นน่ะเอ็งต้องฝึกความแข็งแกร่งและความเร็วเพื่อจะได้หลบหมัดคู่ต่อสู้ไง และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ไอ้ก้นกระมังอะไรของเอ็งเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคต่อการลดน้ำหนัก นี่ พอพูดจริงๆนะ คู่ต่อสู้ของเอ็งคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ ไอ้โบ้น่ะมันไปเอาแชมป์จากต่างจังหวัดมาต่อยกับเราอ่ะ
พ่อลองกินดิ
พ่อไม่กินพ่อไม่ได้ขึ้นต่อยนี่ นะกินไปเถอะ
ไหนมาลองกินซิ ว่าอร่อยไหม หืมก็อร่อยนี่ไม่กินล่ะ
ไปเอาโปรตีนมิชลินสตาร์เลยพี่กฤษดาเดช
ได้เลยน้องขิง รอชมเมนูหลักจานโปรตีนของเชฟกฤษดาเดชได้เลย
เนี่ยกินเยอะๆจะได้มีแรง
เด่นชัยกินเยอะๆ
กินให้หมดเลยนะ ถ้ากินไม่หมดพรุ่งนี้เช้าวิ่ง20 รอบ
กินเยอะๆผักนะมันจะได้แข็งแรง
กินเยอะๆ
ครับพ่อ
แล้วน้องล่ะ
ยายนิดเหรอพ่อ น่าจะไปบ้านน้องขิงครับ พ่อลองโทรหาน้องหรือยัง
แล้วลูกสาวคุณเทียนเป็นไงบ้างชกแพ้หรือชนะ
น้องขิงเหรอพ่อชนะยก2ครับ แข้งน้องขิงเนี่ยเด็ดจริงๆเลยพ่อโดนทีเดียวหลับไปกลางอากาศเลย วันนั้นผมก็มัวแต่เชียร์ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเอาไว้อะ นี่ไม่รู้ว่ายายนิดมันถ่ายไว้บ้างหรือเปล่า
โอ้ นนท์พูดซะพ่ออยากเห็นเลย
งั้นรอบหน้าพ่อก็มาดูด้วยดิครับ เดี๋ยวผมได้กำหนดวันชกจากป่าทรงเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมส่งไปให้พ่อเอง พ่อแต่ มีอีกเรื่องหนึ่งพ่อ ผมได้ยินมาว่า ป่าทรงอ่ะเขาหานักชกมือดี ให้มาเจอกับน้องขิง นี่ก็ไม่รู้ว่า น้องขิงเขาจะไหวหรือเปล่า
เอางี้แล้วกันนะ ถ้าไปได้พ่อก็จะไป แค่นี้นะ เดี๋ยวพ่อจะโทรหาน้องหน่อยไม่ได้เจอกันนานแล้ว
โอเคครับ
กินไหม
อ่ะ
ไม่ให้
โอ้โหกินคนเดียวไม่เชฟชิมเลย
นิดทำอะไรอ่ะ
กำลังทดลองทำน้ำปั่นอยู่เลยมาก็ดีแล้วเนี่ยจะได้มาชิมเองว่าชอบกินแบบไหน
มาชิมสักหน่อยดีกว่านะ พี่กับนิดนะทำกันสุดฝีมือนะรับรองว่าอร่อยแน่นอน
เอ้านั่นพี่นนท์มาพอดีเลย
งั้นไปก่อนนะ
เดี๋ยว แล้วแกจะไปไหน
ไปดูมวย
เฮ้ยฉันไปด้วย บอย
ครับ
เดี๋ยวมานะมีอะไรด่วนก็ไลน์มาบอก
เดี๋ยวน้องนิดพี่ไปด้วยดิเดี๋ยว รอด้วย
ตื่นเต้นนะขิง
เฮ้ยเดี๋ยว3คนเข้าไปก่อนเลยนะ
แล้วเราไม่ซื้อตั๋วกันก่อนเหรอ
คนมันเยอะเดี๋ยวพี่ซื้อให้
โอเคไป
เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวมวยต่อยจบอะเอานายกฤษดาเดชออกไปข้างนอกหน่อยดิ
ทำไมอะ
ไม่รู้จริงอะ
อ๋อ เพราะว่าพี่นนท์อยากจะอยู่กับขิงตามลำพังใช่ไหม
เราได้ไหมล่ะ
แต่ นิดไม่อยากอยู่กับพี่กฤษดาเดช2คนอะน่ารำคาญ
พี่ให้500เลยช่วยพี่หน่อยเถอะ
1,500
1,000 1,000เดี๋ยวพี่จ่ายให้
จ่ายเลยนะ
โอเค เอาตั๋ว4ใบครับ
เขง เขง เขง
เอ้า มาทำอะไรอ่ะพี่เชเวต
ขิงล่ะ
อ๋อพี่ขิงอ่ะไปดูมวยกับพี่นนท์ครับ
เอาเหรอแอบไปสวีทกันอีกละมางั้นเรามาสวีทสยองกันบ้างดีกว่า ถอดเสื้อสิจ๊ะน้องเด่น
จะซ้อมมวยครับ
เข้าห้อง เยาเล่นซ้อมเหมือนเดิมมันแหละปะ
ขึ้นเลยพี่
วันนี้คนก็ไม่อยู่เหลือเราแค่สองคนน่ะ
พี่ ซ้อมมวยเถอะครับพี่
นิดหนึ่งก็ไม่ได้มีคนที่ไหนล่ะ กอดกอดฉันสิกอดกอด กอด
พี่ซ้อมมวยเถอะครับ
อีกละ
โอ้พี่เชอร์เบต ซ้อมเถอะพี่โอ้
น้องนิด ธุระของน้องนิดเนี่ยคือชวนพี่มาซื้อรองเท้าเนี่ยนะ
ก็รองเท้าเต้นนิดพังแล้วถ้าไม่ซื้อใหม่ก็ไม่มีใช้แล้วค่ะ
น้องนิดแค่รองเท้าเนี่ยน้องนิดชวนน้องขิงหรือเชอร์เบตมาซื้อก็ได้ปะ
ไม่ได้มากับพี่กฤษณาเดชนี่แหละเหมาะสมที่สุดแล้วพี่กฤษณาเดชนะรสนิยมดีกว่าสองคนนั้นตั้งเยอะอีกอย่างรองเท้าเต้นอ่ะมันก็ต้องเวอร์เวอร์หน่อยไม่มีใครเหมาะสมไปกับพี่กฤษณาเดชอีกแล้วค่ะ
สนับสนุนโดยบัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพ สะอาดทั้งช่องปากเจเดน3 in 1 ยาสีฟันสมุนไพรจากจุฬาเฮิร์บ
พี่นนท์มาที่นี่บ่อยเหรอคะ
ถ้าขิงชอบเนี่ย เดี๋ยวพี่จะพามาบ่อย
ๆคู่ต่อสู้คนนี้นะ น่ากลัวมาก
ๆแล้ว นายมีข้อมูลของคนนี้หรือเปล่า
จะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะยากเท่าไร จะขอ